ณดินแดนแห่งหนึ่งมีความฝันเล็กๆอยู่ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมันเพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเ,เท่านั้นเจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่าไม่อยากหายไปเลยต้องทำยังไงให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะเจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีก นนนมัึึกข้้ไดว่างั้นก็ครอบนามายุก้วยความฝันซะเลยสิจากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมาสาด่่วกะนคคงเบ้มมไไปใจจิ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโถทางจนทางเดินย้อไปด้วยสีโลหิตที่ยันลงไหลเธออลิกจับลงไปในปะลาลือกจองจำได้สุระแต่ประจานอาการเห็นบาดเธอจะจะกางวลจะฝ่าทุกปีตายเอาไ,ดไว้แล้วก็ไม่มีใครได้พบที่เห็นเธอจากนั้นเลยชาลังบางผู้นี้คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบท ชายหรือหญิงเมื่อได้ยินยืนความภัยรออันประหลาดต่างทนโดนเขาครอบยอมดยความชั่วร้ายที่กล่มไกยเท้าว่าอลิสนั้นความชีวิตดับสิน้นสูญโดนยิ่กลงา,างศีรษะระวังกษัตริย์กำลังดำเนินถท้ากำลังฟุ้งชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับไม่งามที่กำลังรุวงโรยเด็กสาวเพือชมนี่คืออลิสของวันเดล์ Let me ที่มีงานเล่งนำชาบัดเชิญจากราชินีที่ส่งมาให้พวกเราคือไพ่โูดงดูผู้ใจสอง,สองพี่น้องครูนี้คืออลิสในโลกบันเดอร์แลน์เดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้และทั้งสอง,สองได้พบเจอโลกอันสุดพีลึกมากมายผ่านประตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงยังจุดหมายคนที่เป็น เท่าม่าพวกเรากลับูิวกล้ชิดกับบรบลิสต์อัวหนึ่งมากไปไม่มีใครที่ตื่นออกจากความฝันนั้นได้เลยจำต้องวนเวียนข้างในฝันอร้ายนี้ตลอดกาล